เดี๋ยวเราไปคุยกับท่านนายอำเภอเมืองตรังท่านจักรพงศ์รัชนีกุลนะครับเมื่อวานนี้มีชาวบ้านแจ้งขอความช่วยเหลือที่น้ำผุดอำเภอเมืองจังหวัดตรังว่ามีคนติดยาวัย 35 ปีอยู่กับพี่สาวและก่อความเดือดร้อนรำคาญพอดีเลยครับนายอำเภอไปอยู่ที่น้ำผุด
อ๋อ
ไปดูแลเรื่องศูนย์เกี่ยวกับแก้ปัญหายาเสพติดเนี่ยท่านทราบปั๊บเนี่ยไปพร้อมผู้กำกับไปจัดการให้เลยครับท่านจักรพงศ์ครับสวัสดีครับท่านครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เมื่อวานนี้ ท่านเข้าไปด้วยไหมครับท่านเมื่อวานนี้ครับทีมงานขึ้นภาพมาเลยครับที่ท่านส่งมาให้
อ๋อ ผมอยู่ในพื้นที่ครับอยู่ในพื้นที่เพราะว่าเมื่อวานนี้พอดีว่ามี นัดประชุมชาวบ้านร่วมกับทางผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองตรังและก็ท่านสาธารณสุขอำเภอ
ครับ
ท้องที่ท้องถิ่นนะครับอบต.ผู้ใหญ่บ้านอยู่พอดี
ครับ
นะครับก็เกี่ยวกับเรื่องของการ ค้นหาผู้เสพ ผู้ติดยาเสพติดเพื่อเข้าสู่กระบวนการบำบัดโดยชุมชนอยู่ในพื้นที่พอดีครับ
ก็เห็นทางตำรวจเข้าไปเอาตัวผู้ชายคนนี้ไปเอาไปแล้วนะท่านนะ
ครับเอาไปแล้วครับเมื่อวานได้ส่งไปที่โรงพยาบาลตรังแล้วครับแล้วก็ทีนี้ก็เป็นเรื่องของทาง โรงพยาบาลตรังก็ที่ก็จะต้องประเมิน อาการนะครับเพื่อจะดำเนินการในเรื่องของการบำบัดรักษาต่อไปครับ
ทีนี้ท่านมีศูนย์ไหมครับศูนย์ที่จะฟื้นฟูคนนี้ครับหรือคนเหล่านี้ครับโดยตรงก่อนที่จะเดี๋ยวโรงพยาบาลไม่มีหอผู้ป่วยก็ต้องกลับบ้านอีกมันมีศูนย์ของมหาดไทยเราไหมครับ
มีครับคือตอนนี้มีศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคม นะครับคือตอนนี้ทั้ง878อำเภอของกรมการปกครองของอำเภอ มีทุกที่ครับ แล้วก็แต่ว่าในการที่จะนำไปเข้าศูนย์นี้ก็ต้องมีการประเมินอาการถ้าอาการหนักขนาดนี้เนี่ยเข้าไปศูนย์นี้ไม่ได้ครับต้องส่งไปทางโรงพยาบาล นะครับพอไปถึงโรงพยาบาลแล้วเนี่ยก็ หมอเองจะประเมินอาการ เป็นหมอจิตแพทย์นะครับจิตเวชนะฮะจิตเวชเนี่ยเขาจะประเมินอาการว่า อาการขนาดไหนจะส่งไปที่ไหนอย่างไรครับแต่ว่าถ้าเป็นอาการหนักแล้วเนี่ย เอาไปรวมกับศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมของทางอำเภอเนี่ยยังไม่ได้ครับ
งั้นมันต่างยังไงครับศูนย์ฟื้นฟูกับคนที่มีอาการแบบนี้ท่านครับ
ครับ
ต้องไปบับกันก่อนแล้วค่อยมาอยู่ค่อยมาฟื้นฟูหรือยังไงครับ
อาการอย่างนี้เป็นอาการของคนที่ ติดยาแล้วก็ จนทำให้ประสาทนี่หลอนนะครับแล้วก็เกิดอาการบางทีก็วิตก
ครับ
อาจจะคิดว่ามีคนมาทำร้ายหรือว่ามีอาการ ทางจิตค่อนข้างไปทางนั้นนะครับคือ
ครับ
อาการประเภทนี้ต้องใช้หมอเฉพาะทาง นะครับหรือว่าเป็นผู้ที่มีความรู้ในเรื่องของการบำบัด ในระดับที่สูงขึ้นนะครับแต่ศูนย์สภาพฟื้นฟูทางสังคมที่จัดโดยทางอำเภอนะครับศูนย์ป้องกันปราบปรามยาเสพติดอำเภอเนี่ยเป็นศูนย์ซึ่งประเมินอาการของคนที่เริ่มติดใหม่ๆนะครับเข้าไป
ครับ
เกี่ยวข้องใหม่ๆหรือว่าอาการไม่หนักนะครับซึ่งศูนย์นี้เราก่อนจะเข้าก็จะให้ทางสาธารณสุขนะครับก็จะเป็นผู้ประเมินอาการก่อนนะครับถ้าอาการหนักต้องส่งไปทางโรงพยาบาลครับ
อ๋อถ้าไม่หนักก็รับยาแล้วเข้าไปอยู่ในจุดศูนย์ฟื้นฟูที่จัดตั้งขึ้นถูกไหมไปแก้ไขพฤติกรรมเนาะให้เลิกละให้ได้จริงๆนะครับ
ครับผมครับ ครับ
แล้วถ้าอาการหนักแบบนี้นี่ต้องไปสถานพยาบาลที่ต้องเลิกยาแปลว่าต้องเลิกให้ได้ก่อนแล้วก็ก่อนจะกลับบ้านก็ต้องพาไปฟื้นฟูอีกทีหนึ่งอย่างนั้นไหมครับท่านครับ
ครับครับ ครับครับผมครับอันนี้จะเป็นของทางสาธารณสุขก็จะรับไปครับแล้วก็จะมีการประเมินอาการว่าอาการระดับนี้ควรจะ บำบัดเข้าสถานพยาบาลหรือว่าเข้าบำบัดในระดับไหนยังไงครับ
ครับที่ตรังเยอะไหมท่านในเขตอำเภอเมืองของท่านเนี่ยว่าถ้าเราแยกสองส่วนนะว่าคนที่เสพอยู่นานๆและเข้าข่ายขั้นมีอาการทางจิตอย่างกรณีนี้ก็ดีเนี่ยนะครับเรามีอยู่สักกี่คนเราจัดการยังไงกับสองก็คือคนที่เริ่มต้นนะครับหรือว่าผ่านการบำบัดแล้วจะต้องแต่ว่ายังเกี่ยวข้องกับการเสพยาอยู่ต้องเข้าไปในศูนย์ฟื้นฟูเนี่ยจำนวนเป็นไงท่านครับ
ครับจำนวนก็ทุกที่แหละครับทุกที่ตอนนี้เนี่ยถ้าถามว่าสถานการณ์ของผู้เสพนี่ก็เยอะต้องยอมรับว่าเยอะแต่ว่า
ครับ
เรื่องของการบริหารจัดการเนี่ยก็ต้องอาศัยผู้ปกครองอาศัยชุมชนอาศัยความร่วมมือของประชาชนด้วย นะครับซึ่งตรงนี้แล้วเนี่ยถ้าจะประเมินเคสนี้เนี่ยเคสเนี้ยตอนแรกๆเนี่ยเขาก็ คือทางผู้ปกครองเองเขาก็ไม่ได้มาแจ้งอย่างเมื่อวานก็ไปแจ้งทาง คือไม่ได้ผ่านทางพื้นที่เลย นะฮะหรืออาจจะแจ้ง
ครับ
<laughs> แจ้งในระดับพื้นที่แล้วอาจจะไม่มีอะไรเคลื่อนไหวนะครับแต่อย่างน้อยที่สุดเนี่ย
ครับ
ถ้าเกิดว่าตอนนี้กำลัง ในเรื่องของการเน้นการสร้างการรับรู้ด้วยนะครับว่า ชุมชนเองผู้ปกครองเองหรือว่าพี่น้องประชาชนในพื้นที่เนี่ยต้องสร้างความร่วมมือนะครับแจ้งเบาะแส กรณีอย่างนี้บางทีว่าตอนแรกๆไม่แจ้งติดใหม่ๆไม่แจ้งครับแต่พอมีอาการคลุ้มคลั่งแล้วถึง <laughs> จะมาแจ้งกันก็ต้องรักษาไปตามอาการครับ
อืมจะรักษายากขึ้นไปอีกอืม
ฝากท่านด้วยนะท่านนะว่าถ้าพ่อแม่พี่น้องคนรู้จักว่าถ้ามีลูกหลานหรือสามีภรรยาติดยาแล้วก็ไม่ยอมบำบัดไม่ยอมฟื้นฟูแล้วก็เป็นอันตรายต่อคนในครอบครัวหรือเพื่อนบ้านหรือชุมชนเนี่ยนะครับให้ไปหาท่านนายอำเภอจักรพงศ์ได้เลยนะท่านนะไปหาท่านได้ใช่ไหม
ได้ครับได้ครับอันนี้เป็นเราประชาสัมพันธ์ในที่ประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านทุกเดือนอยู่แล้วครับ
หรือบอกผู้ใหญ่บ้านนั่นแหละเนาะผู้ใหญ่บ้านก็ต้องบอกท่านนายอำเภอเนาะท่านเนาะเพราะอยู่ในไลน์กลุ่มกันอยู่แล้ว
ครับผมครับเพราะว่า ในการประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านนี่เราประชุมทุกเดือนนะครับแล้วก็เรื่องของการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดจะเป็นเรื่องหนึ่งซึ่งประชุมแล้วก็มีการซักซ้อมแนวทางปฏิบัติกันทุกเดือนอยู่แล้วครับ
ครับ ครับทีมงานขึ้นคลิปเมื่อกี้ขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะทั้งที่เราเห็นอยู่ในศูนย์ปรับเปลี่ยนฟื้นฟูเนี่ยนะครับตามที่เห็นในภาพในคลิปตอนนี้นะครับ แล้วก็ที่อำเภอฉวางผมเห็นเนี่ยอยู่ในศูนย์เนี่ยนั่งกันเป็นร้อยคนนะท่านครับแล้วก็เป็นชายฉกรรจ์ทั้งนั้นเลยอ่ะ
อืม
ครับ
มันน่าเสียดายไหมท่านนี่มันคือ
กำลังกำลังเป็นอนาคตเลยอะ
บุคลากรของชาติเนาะท่านเนาะแล้วไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดมันน่าเสียดายไหมท่านเนี่ยท่านเห็นแล้วเนี่ยบอกโอ้โหมาอยู่ในศูนย์กันเนี่ยนะฮะมันน่าจะมีอาชีพไปทำให้เกิดผลผลิตครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขไม่ใช่เหรอครับท่านฮะ
ครับคือในศูนย์นี้อย่างนี้ครับคือในโครงการหลักสูตรเนี่ยของศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมที่ทุกอำเภอกำลังจัดอยู่ตอนนี้เรามีหลักสูตร ใช้ระยะเวลา15วัน
ครับ
นะครับ ใช้เวลา15วันพอ15วันแล้วเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการให้ความรู้ด้านยาเสพติดนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการ ฝึกอาชีพฮะเอาหน่วย
ครับ
อืม
งานส่วนราชการที่ไปส่งเสริมอาชีพเพราะว่า กลุ่มเหล่านี้นะครับถ้าเกิดว่าหลังจากการบำบัด15วันนี้ก็อยู่ได้ครับ เนี่ยนะผมของอำเภอเมืองเพิ่งปิดไปเมื่อวันที่3 นะครับ
อืม ครับ
ค่ะ
50คนนี้ปรากฏว่าพฤติกรรมนี่ปรับเปลี่ยนมาเลยครับปรับเปลี่ยนมา15วันไม่ใช้ยาก็อยู่ได้แต่ว่า
อืม
พอหลังจาก อบรมแล้วเรามีการส่งเสริมอาชีพนะครับก็ต้องมีอาชีพรองรับแล้วก็กลับไปแล้วเนี่ยจะต้องอาศัยชุมชน
ครับ
นะครับช่วยในเรื่องของการติดตามนะครับติดตามพฤติกรรมอย่างต่อเนื่องครับ
ครับ ท่านต้องตามไปดูเขาอีกใช่ไหมท่านไม่มาเอามาอยู่ 15 วันแล้วก็ลดได้พอกลับไปบ้านปั๊บก็
ต้องตามครับต้องตามครับ
กลับไปสู่แบบเดิม
ปล่อยมือก็ไปเกี่ยวข้องอีกไม่เสพก็ค้าแล้วก็มีปัญหากับชุมชนก็ต้องตามต่อถูกไหมท่านครับ
ครับครับ ต้องตามต่อครับต้องตาม
กำชับทางอำเภอท่านกำชับทางอบต. ผู้ใหญ่บ้านกำนันยังไงท่าน
เรามีศูนย์ ฟื้นฟูสภาพทางสังคมตอนนี้เราเปิด ในระดับตำบลทุกอบต.ทุกท้องถิ่นนะครับแล้วก็ในส่วนของรพสต.พื้นที่เนี่ยเราก็มีการมอบหมายพูดคุยกัน
ครับ
มอบหมายภารกิจกันชัดเจนว่าใครจะต้องดำเนินการอย่างไรครับ
อันนี้อำเภอละ1 ศูนย์หรือเปล่าครับท่าน
ของศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมเนี่ยของอำเภอเนี่ยมีทุกอำเภอนะครับแต่ในระดับตำบลก็จะมีในส่วนของทางอบต.นะครับซึ่งอบต.นี้ก็จะมีส่วนสำคัญที่จะจัดทำโครงการส่งเสริมอาชีพนะครับ
มี อืม
ส่วนของรพสต.นี้เขาก็เป็นการประเมินอาการ เรื่องของการเสพยาอะไรต่างๆเนี่ยเป็นการประเมินอาการ
ครับ
แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็อาจจะมีการลงไปสุ่มตรวจว่าเนี่ยเขาตรวจปัสสาวะก็ยังมีการเสพอยู่หรือเปล่าอะไรต่างๆเหล่านี้ครับก็ต้องมีการติดตามอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วครับ
นี่ผมเรียนท่านจักรพงศ์ตรงๆเลยนะครับท่านครับว่าชาวบ้านที่มีลูกหลานติดยาแล้วก็เขาก็เอือมระอากับลูกหลานของเขาเต็มทีแล้วแต่ไม่รู้จะทำยังไงนะครับ เคยไปบำบัดก็ไม่หายกลับมาเสพต่อแจ้งตำรวจตำรวจเอาตัวไปก็กลับมาก็เหมือนเดิมนะครับทีนี้พอแจ้งตำรวจอีกตำรวจก็ไม่พาแล้วล่ะนะพาไปวันเดียวก็กลับมาไม่รู้ไปอยู่ตรงไหนนะสถานพยาบาลก็ไม่มีรองรับเนี่ยวันนี้ผมบอกท่านจักรพงศ์เลยว่าชาวบ้านหวังไว้กับมหาดไทยมากครับท่านครับว่าศูนย์ของท่านนี่แหละจะเป็นตัวช่วยเนาะทั้งการติดตามฟื้นฟูกำกับดูแลโดยผู้นำท้องที่ท้องถิ่นนะท่านนะพึ่งได้ใช่ไหมท่านครับท่านนายอำเภอจักรพงศ์เมืองตรังพึ่งได้ไหมท่านครับ
ครับ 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 อ๋อพึ่งได้ครับพึ่งได้ครับเป็นหน้าที่ที่ต้องทำอยู่แล้วครับ
ชื่นใจครับท่าน เนาะผมว่าฟังจากท่านยืนยันอย่างนี้ชื่นใจครับท่านครับว่ามันเป็นความทุกข์หนักจริงๆนะท่านนะถ้าผัวติดยาเมียติดเหล้าลูกติดยาติดเหล้าการงานไม่ทำอ่ะเนาะ
ลูกติดยา ทำร้ายพ่อแม่
โอ้โหมันทุกข์ทุกวันตายเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
นะครับมีบางคนเนี่ยติดยาเนี่ยนะ
มีครอบครัวก็เลิกกันอ่ะ
มีลูกมีเมียเมียเลิกเมียหนีเลยนะ
ต้องเลิกหมดค่ะ
หนีแล้วก็ไปพอไม่มีที่ไปก็กลับมาอยู่กับพ่อแม่พออยู่กลับกับพ่อแม่ก็ทำร้ายพ่อแม่โอ
ทำร้ายพ่อแม่อีก
้
มันเป็นวงจรที่แบบไม่น่าเกิดขึ้นเลยในครอบครัวนะคะ
ต้องอาศัยท่านนายอำเภอช่วยแล้วครับท่านครับเนาะท่านฮะ
ครับผมครับต้องช่วยกันทุกส่วนครับทุกภาคส่วนต้องช่วยกันครับเรื่องนี้ครับ
ฝาก <laughs> ครับครับท่านครับมีอะไรให้รายการเราเป็นสื่อกลางยินดีครับท่านครับช่วยกันรณรงค์ส่งเสริมแก้ไขปัญหานี้ร่วมกันครับท่านครับขอบพระคุณครับ
ครับขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ไปคลิปเหลืองๆเมื่อกี้ที่ฉวางนะครับนายอำเภออัครพลก็ไปทำอย่างที่ท่านนายอำเภอจักรพงศ์ทำเนี่ยพอผมเห็นคนที่ไปนั่งอบรมนะไปดูภาพนิ่งก่อนได้ไหมอันนี้เขาก็ไปทำกิจกรรม
รณา ค่ะ จัดตั้งศูนย์บำบัด ค่ะ
เนี่ย ดูสิครับ
อันนี้คือ <laughs> น้องๆเป็นวัยน่าจะ18ขึ้นไหมคะ
วัยฉกรรจ์
ใช่20กว่านะคะ
วัยแรงงาน
กำลังเป็นแรงงานของชาติได้เลยอ่ะแล้วก็
แล้วเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
ไปตกหลุมพรางของยาเสพติด
คนเกี่ยวข้องกับยาเสพติดคิดว่าเขาจะทำงานไหมน้องเอ
ไม่ทำหรอกค่ะเพราะมันออกฤทธิ์ต่อจิตและประสาท มันสั่งการให้ งมงายลุ่มหลงอยู่กับยาเสพติดจิตมันก็เป็น จิตเป็นนายอ่ะและประสาทการประสาทอีกทีหนึ่ง
เราเสียดายเนาะนี่ผมว่าพอผมเห็นภาพที่ท่านนายอำเภออัครพลส่งมาให้เนี่ยนายอำเภอฉวางเนี่ยนี่คือศูนย์ที่สาขาที่อำเภอศูนย์ของจังหวัดนครศรีธรรมราชสาขาอำเภอฉวาง
ค่ะ
ซึ่งจะมีทุกอำเภอ เราเห็นคนหนุ่มหมดเลยอ่ะ เนี่ยดูนั่งอย่างเงี้ยครับ ซึ่ง เราสูญเสียบุคลากรเนาะ นี่พอจะให้ไปเป็นทหารเกณฑ์ก็ไม่เอาไม่เป็นยกเลิกการเกณฑ์ทหารพอไม่เป็นทหารก็เรียบร้อยแล้วครับ
เข้าสู่วงจรนี้ค่ะ
เข้าสู่วงจรนี้แหละครับ
แล้วเนี่ยปี66เนี่ยเราเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแบบเต็ม 100% แล้ว
เอาเถอะต่อไปนี้ไม่เกณฑ์ทหารกันก็อยู่บ้านกันทีนี้แหละครับ
แล้วหนุ่มๆกลายเป็นคนติดยาเสพติดคนแก่ก็เยอะคนหนุ่มก็กลายเป็นยาเสพติดมันเหลือคนวัยกลางคนนิดเดียวเองที่จะทำให้ ประเทศมันขับเคลื่อนไปได้ด้วยเศรษฐกิจต่างๆที่เราทำงานกันเนี่ยนะคะ
วันนี้เราคนเป็นพ่อเป็นแม่นะอย่าโยนเอาลูกของเราให้เป็นภาระของตำรวจของอำเภอเนาะ
อือฮึ
อย่าโยนให้เป็นเรื่องของคนอื่นแต่มันเป็นเรื่องของเราอะ
ก็มี ที่นั่นนายอำเภอบอกว่าทุกคนต้องช่วยกัน
ต้องช่วยกันนะเริ่มต้นจากครอบครัวก่อนนะแต่ถ้าครอบครัวเอาไม่ไหวแล้วเนี่ยผู้ใหญ่กำนันอบตเทศบาลนะครับอำเภอจังหวัดเนี่ยต้องจัดการ
ค่ะ
แล้วต้องมาดูกันว่ามันต้องจัดการยังไงอะครับ
มันต้องไปดูก่อนว่าสาเหตุที่เขาติดยาเสพติดคนส่วนใหญ่ที่ติดยาเสพติดเป็นเพราะอะไรเป็นสาเหตุแรก
ต้องฉีดยาให้เขาหน่อยไหม
ต้องไปหาต้นตอให้เจอก่อนว่าทำไมพวกนี้ถึงเข้าสู่วงการยาเสพติดถึงอยากจะเสพยาเสพติด แต่ก่อนเขาบอกว่าเป็นเพราะว่าเพื่อน
ครับ
จริงๆแล้วน่าจะเป็นเพราะ
เพื่อนก็บอกว่าเพื่อน แล้วใครตกลงเพื่อนคนไหน
มันเพื่อนตกลงคนไหนเป็นคนเริ่มต้นคนแรก
เห็นแล้วก็น่า เสียดายนะครับทรัพยากรมนุษย์เราสูญเสียเงินงบประมาณนะครับครอบครัวต้องสูญเสียกว่าจะเลี้ยงโตมาให้ติดยาเสียกว่าที่เราให้การศึกษาให้สิ่งต่างๆงบประมาณแผ่นดินให้คนคนหนึ่งเกิดขึ้นมาเนี่ยและสุดท้ายก็กลายเป็นทรัพยากรที่ด้อยคุณภาพเพราะว่ายาเสพติด
ค่ะ